สวัสดีครับผมเซลเบนจาก RDD Car Center นะครับ บริษัทของเราเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอาคเนแคปิตอลเป็นรถเช่าหมดสัญญาจากหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของเอกชนหรือหน่วยงานราชการนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะเบนพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner 2.4V ปี 2019 จดปี 20 นะครับ วันนี้พามาชม 2 คันเลยนะ คันแรกนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลเมตรนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 810,000 บาทนะครับ คันนี้นะ ต่อมานะครับ คันนี้ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรนะครับ น้อยกว่ากันหมื่นหนึ่งนะหมื่นกิโลนะครับ ราคาอยู่ที่ 832,000 บาทนะครับ รถสวยทั้งคู่นะครับ โครงสร้างเดิมๆโรงงานนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับจะมีการแกะ เก็บฝากระโปรงมานิดหนึ่งนะครับ เก็บในส่วนของสีเคลียร์สีนะครับ นะแต่ว่าฝากระโปรงยังเป็นฝาเดิมโรงงานอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะต้องบอกเลยว่า โครงสร้างนะครับ สวยงามเลยนะครับ โครงสร้างสวยงามเลยนะ ผิวพรรณดีมากๆนะคุณลูกค้า ผิวพรรณดีมากๆเลยนะครับ ผมนี่ นะครับ สวยงามเลย นะนี่เป็นไงนะครับ ผิวพรรณดีนะ ตัวนี้น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ คุณลูกค้าแม้แต่ตัวเดียวนะ นี่เดี๋ยวเบนพาชมรอบๆคัน นี่ นะครับ สวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวเบนทำการ เก็บงานก่อนส่งมอบนะครับ ตัวนี้เขาจะมีตำหนินิดนึงนะครับ ในส่วนของกันชนหลังนะ นี่อาจจะมีการตำท้ายมานิดนึงนะครับ สีมันเลยยู่เข้าไปหากันนะเนี่ย นะครับ สีมันเลยยู่เข้าไปหากันนะ เดี๋ยวในส่วนนี้เก็บงานให้ก่อนส่งมอบ นะครับ ชิ้นเดียวนะ แต่ไม่มีชนหนัก ถึงโครงสร้างแน่นอน นะครับ สวยงามนะ นี่ผิวพรรณดีนะครับ นี่เป็นไง นะครับ สวยงามเลยนะ นี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวมาชมน็อต นะครับ ว่ารถสวยจริงหรือเปล่านะ นี่ นะครับน็อตเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆนะคันนี้นะนี่ เซลเบนดูให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนมานำเสนอนะ นี่ นะ ปั๊ม L นะครับปั๊ม L นะนี่ปั๊ม L นะนี่ ปั๊ม R นะครับผมนะสวยงามนะนี่ของเดิมนะครับ เดิมบอกเดิมนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้ถือว่า detail เขาค่อนข้างดีนะครับ detail ค่อนข้างดีนะ เนี่ยไม่มีการแกะเลย ไม่มีขยับเลยนะสติกเกอร์เดิมโรงงานนะ เนี่ย นะครับแปะเรียบๆเลยนะห้องเครื่องสวยๆนะครับ ไม่มีสนิมแน่นอนนะ ไม่ใช่รถน้ำเค็มนะครับ เนี่ยห้องเครื่องสวยนะครับ ไม่มีเยิ้มนะ สวยนะ ถือว่าห้องเครื่องเนี่ย ผ่านเลยนะ ผ่านฉลุยนะ ในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น 2.4V นะครับเบาะภายในเป็นเบาะสีน้ำตาล นะครับสวยๆเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับเบาะไม่มีเย้าไม่มีล้มนะครับไม่มีขาดนะ เลขไมล์นะครับ 156,509 กิโลเมตรนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ multifunction นี่พวงมาลัย multifunction นะครับฝั่งนี้ไว้ control นะครับในส่วนของตัวหน้าจอนะครับฝั่งนี้ นะครับไว้ control ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับพวงมาลัยสวยนะ ไม่มีหนังลอกนะครับคุณลูกค้าไม่มีหนังลอกนะ คอนโซลด้านในก็สวยนะครับไม่มีกาวนะนี่ไม่มีคราบกาวเลยนะครับคอนโซลสวยมาก นะครับปิ๊งปิ๊งเลยนะครับหน้าจอนะครับเป็น touch screen แล้วนะครับก็ FM AM Bluetooth นะครับ USB ตัว แผ่น CD นะครับมีมาให้นะ หน้าจอนะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังครบถ้วน นะนี่กล้องมองหลัง แอร์ดิจิตอลนะครับ นี่แอร์เย็นมากนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับปุ่ม push start นะครับ ลำโพง tweeter นะครับผม นี่แผงประตูนะครับเป็น หนังสีน้ำตาลแบบนี้เลย นะครับหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับตัว central lock ต่างๆนะไฟฟ้าตัวกระจกไฟฟ้า นะครับออโต้นะครับทั้งหมดนะ ปรับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะครับทั้ง2ฝั่งนะทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ น็อตนะครับดูน็อตนะอันนี้พาชมโครงสร้างไปด้วยเลยนะครับ น็อตเดิมๆนะครับผมนี่นะครับน็อตเดิมนะ นี่ น็อตฝั่งประตูด้านขวานะเดิมๆนะครับหัวเดิมๆนะ ไม่มีแกะนะครับผมไม่มีแกะนะไม่มีแกะ นะครับประมาณนี้ไปกันต่อนะครับ นี่ภายในแถว2นะครับก็สวยงามนะครับสวยงาม นะนี่การใช้งานค่อนข้างน้อยนะเบาะยังค่อนข้างใหม่อยู่ นะ ไม่มีแตก ได้ไม่มีขาดนะตะเข็บ ต่างๆสวยงามนะเบาะไม่มีล้มนะครับตึงๆนะครับน้องๆป้ายแดงนะ นี่ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าเลขไมล์150,000นะเบาะด้านหลังเนี่ยโหกิฟมากนะครับผม นะที่พักแขนนะมีมาให้นะครับพร้อมที่วางแก้วนะครับ2จุดนะ นะครับ ปรับแอร์ได้จากตอนหลังนะครับนี่ สามารถปรับแอร์ได้นะโชว์อุณหภูมิตรงนี้นะครับพัดลมนะนี่ตรงนี้ นะครับ แอร์นะครับสองฝั่งนะซ้ายขวา นะครับสวยงามนะ ด้านหลังนะครับมีที่ใส่เอกสารนะครับพร้อมที่ เกี่ยวนะครับที่เกี่ยวถุงแล้วก็ สำหรับด้านหลังนะไม่ต้องกลัวชาร์จไม่ได้นะนี่มีหัว12โวลต์มาให้นะครับพร้อมตัว output นะครับ output นะตัวนี้220โวลต์ นะครับ220โวลต์ นะครับนะเผื่อว่าไปแคมปิ้งอะไรอย่างนี้นะต่อออกจากรถได้ นะครับ ตัวบุแผงประตูนะสวยงามนะสำหรับด้านหลังนะนี่สวยเลย นะครับ ไปกันต่อนะครับมาชมกันที่ยางนะครับยางตัวนี้เป็นสัปดาห์ที่35ปี2024นะครับดอกยางลึกๆดอกยางลึกๆนะนี่ คุณลูกค้าใช้ได้อีกยาวนะยางยังใหม่อยู่เลย นะครับตัว ช่วงล่างนะครับดำๆแบบนี้นะครับคุณลูกค้าดำๆนะไม่มีสนิมนะครับผมดำๆนะนี่เป็นไง สวยงามนะเหมือนใหม่อ่ะนะครับ สภาพเหมือนใหม่ นะครับ ฟิล์มเนี่ยฟิล์มก็ยังดีอยู่เลยนะเนี่ยฟิล์มยังสวยยังดีอยู่เลยนะไม่ต้องไปเปลี่ยนฟิล์มนะ มาชมกันที่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ เซ็นเซอร์กะระยะ2จุดนะครับ ตัวประตูนะครับประตูฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ น็อตฝาท้ายนะเดิมๆนะคุณลูกค้า เดิมๆนะปิ๊งๆหัวใสๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ทั้งสองฝั่งนะนี่สวยงาม นะครับเบาะ แถว3นะครับคุณลูกค้าสามารถปรับเอนได้อีกนะนี่ ปรับเอนได้นะเบาะแถว3นะนี่ค่อนข้างสวย นะครับเหมือนใหม่เลยนะครับเหมือนใหม่เลย นะครับนี่องศาที่เอนได้นะค่อนข้างเยอะนะ นั่งแถว3สบายนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับยังมีพื้นที่ให้เอนอยู่ นะครับ โอเคมาชมในส่วนของ ตัว ช่วงล่างนิดหนึ่งช่วงล่างนิดหนึ่งนะ ช่วงล่าง ล้อยางอะไร ไม่หายนะครับ ตัวช่วงล่างดำๆนะครับไม่มีเยิ้มนะ สวยงามนะไม่มีสนิมนะ ในส่วนของ ฝั่งนี้นะฝั่งซ้ายก็สวยงามเหมือนกันนะครับเบาะ ต่างๆนานานะ ดีเลยนะครับผมนี่ สวยนะนี่ ปิ๊งปิ๊งนะครับคุณลูกค้าปิ๊งปิ๊งเลย จุดไว้ให้ดูนิดนึงนะ โอเค มาดูน็อต ประตูกันนิดนึงนะครับน็อตประตูนะ นี่สวยงามไม่เคยมีถอดนะ นี่ สวยงามไม่เคยมีถอดนะนี่ นะครับเดิมๆนะแก้ม เดิมๆนะครับผม แก้มซ้ายเดิมๆนะครับ นี่นะเบาะฝั่งซ้ายนะสวยงามนะ ปรับไฟฟ้า นะครับแปดทิศทางนะครับแปดทิศทางนะ นี่ นะครับตัวเบาะสวยงามนะครับไม่มีขาดไม่มีแตกนะ เนี่ยตะเข็บเดินสวยนะครับตะเข็บเดินสวย นะใครสนใจนะครับติดต่อเซลเบนได้เบอร์โทร 0943534242 นะครับ เบอร์นี้คุณลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้นะครับที่เบนซ์ซื้อสดไม่เก็บ VAT ราคาตามที่แจ้งเลยนะครับส่วนลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับผ่อนได้สูงสุดถึง84งวดเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถจัดได้นะครับ สำเนาเล่มนะครับ ปี 2019 นะครับ 2019 จดปี 20 นะลบ543 ออกไปเหลือ 2020 นะครับ ตัวนี้ 110 แรงม้า 2,393 ซีซี ตีว่า 2,400 ซีซีเนาะ ลง 7 ที่นั่งก็ถูกต้องนะครับลำดับที่ 1 อาคเนแคปิตอลนะครับ คุณลูกค้ามาต่อลำดับที่ 2 ได้เลย ภาษีในนามของนิติบุคคล 8,049 บาทสำหรับนามบุคคลหาร 2 เหลือ 4,000 นิดๆนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค นะครับตัว ในส่วนของภายในนะ ตัว ที่พักแขนนะครับ สวยงามนะ ปุ่มต่างๆนะ สวยนะ power mode eco mode นะครับ ไม่มีลอกนะ นี่ นะครับ ตัวเกียร์นะ สวยงามนะครับ มาพร้อม manual mode นะ เป็นเกียร์ออโต้ นะครับ กุญแจ กุญแจรีโมท immobilizer 2 ดอกนะครับ ตัวนี้กุญแจยางอะไหล่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวพาเร่งเครื่องให้ฟังนิดหนึ่งนี่นะครับผม รอบนิ่งๆนะครับคุณลูกค้า 2,000 3,000 รอบนิ่งๆนะ นิ่งๆนิ่งๆนะครับ สบายๆนะ รถจะดีไม่ดีนะครับ ขึ้นอยู่ที่การดูแลรักษานะครับ ตัวนี้เราเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะ คุณลูกค้าสามารถเช็คประวัติรถได้ นะครับ รถมาจากที่อาคเนย์ที่เดียวนะครับ ไม่มีรับรถจากข้างนอกมาจำหน่ายให้คุณลูกค้าแน่นอนนะครับ มั่นใจในเรื่องนี้ได้ นะครับ มีแหล่งที่มาที่ไปชัดเจนนะ ในส่วนของคันนี้นะครับ น็อตเดิมหมดเหมือนกันนะครับ แต่มีการถอดฝาประตูฝา หน้ามานิดหนึ่งเดี๋ยวเป็นพาชมเลย นะครับนี่ นะครับถอดฝาหน้ามานะนี่ ชัดเจนนะคันนี้ นี่แต่ว่าแก้ม นะครับเป็นไงแก้มอ้าวแก้มตัวนี้ก็ถอดมานะครับ ในฝั่งซ้ายนะครับผมแก้มถอดมานะ มกนะครับ แปะเรียบอยู่นะ ตัวนี้แผ่นเพจสวยงามนะครับผม นะคานเดิมนะนี่คานสวยเดิมนะ คานสวยเดิมนะครับผมคานสวยเดิมนะ คานสวยเดิมนะครับผมนี่ รูคมๆนะครับรูคมๆนะนี่ ปั๊มนะครับครบหมดนะนี่ปั๊มครบหมดนะ นี่ปั๊ม R ปั๊ม L นะครบหมดนะ สวยๆนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีแกะนะ เนี่ยฝั่งนี้ไม่มีแกะนะนี่ ครับนี่ประมาณนี้นะครับห้องเครื่อง นะครับสวยงามนะครับปิ๊งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับคุณลูกค้า นะนี่โอเคเป็นยังไง นะปั๊มโตโยต้านะครับยังอยู่ชัดเจนนะครับ นี่ นะไปกันต่อ ยางตัวนี้นะครับ ได้เป็นปี 2024 เหมือนกันนะครับ 2024 นะนี่ ดอกยางลึกๆเหมือนกันนะครับ นะ ภายในก็พอๆกันนะครับคุณลูกค้า ภายในพอๆกันนะครับ เลขไมล์ 144,797 กิโลเมตรประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณลูกค้าก็ ถ้าเกิดใครท่านไหนสนใจนะยังไงก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเบนซ์ส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ชมนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ